ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับมหาโปรเจกต์ 40,000 ล้านนะครับตัวมอเตอร์เวย์เนี่ยที่เชื่อมตรงบางใหญ่ไปยังกาญจนบุรีฮะดันราคาที่ดินแถบนั้นเนี่ยพุ่งถึง 20 เท่าเลยนะครับบอกเลยว่าภาคตะวันตกนะฮะหรือว่าคนกาญเนี่ยมีเฮเลยเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ มีที่ดินนะครับอยู่ต่างจังหวัดพ่อแม่ซื้อเอาไว้ให้ไม่รู้จะทำอะไรดีผมเชิญพี่เม้งนะครับอนพัฒน์ พูลสวัสดิ์
ข้อนี้เหมาะกับคนที่มีฝันอยากจะพัฒนาโครงการ อยากจะสร้างโครงการ 2 คือคนที่มีที่ดินอยู่แล้ว และนำมาพัฒนาโครงการและขาย ส่วนที่ 3 ก็คือผู้รับเหมาที่ทำงานก่อสร้างอยู่แล้ว แต่อยากเป็นเจ้าของโครงการ และคุณจะเป็นเจ้าของโครงการที่ไม่ใช่ทำแล้วขายไม่ได้เชิญ
และเนี่ยก็เป็นสัปดาห์หนึ่งที่จัดเต็ม 4 วันเลยนะครับก็คือจะมีลิงก์ไลน์ข้างล่างนี้เนี่ยแอดไลน์แล้วก็มาสอบถามข้อมูลของสัมมนาได้เลยสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะผมนักทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณครับคุณอยู่ช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของโปรเจกต์มอเตอร์เวย์นะฮะมูลค่ากว่า 40,000 ล้านไปยังภาคตะวันตกทำให้การเชื่อมโยงไปฝั่งของเมียนมาเนี่ยนะครับทำได้ดีขึ้นนะฮะรวมถึงนะครับอาจจะทำให้ราคาที่ดินเนี่ยเติบโตถึง 20 เท่าอีกด้วยหากเราพูดถึงมอเตอร์เวย์เนี่ยก็จะนึกถึงในฝั่งของภาคตะวันออกถูกไหมครับที่เชื่อมไปยังทางEEC นะครับพัทยาชลบุรีระยองอะไรตรงนั้นอันเนื่องมาจากว่าแถวนั้นเป็นนิคมอุตสาหกรรมนั่นแหละฮะการเดินทางการขนส่งการขับรถเนี่ยมันก็ต้องการความสุขสบายนะมอเตอร์เวย์เนี่ยมันค่อนข้างตอบโจทย์นะครับนอกจากในฝั่งของตะวันออก EEC แล้วนะครับจะมีในฝั่งของตัวอีสานด้วยนะฮะที่ผ่านตรงโคราชนะซึ่งโคราชเนี่ยก็เป็นเหมือนเมืองอยู่ตรงกลางเป็นประตูทางเข้าอีสานนะครับแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายมีเขาใหญ่จะเมืองเนี่ยก็ค่อนข้างเจริญเติบโตแต่วันนี้จะมาพูดถึงในฝั่งของภาคตะวันตกกันบ้างนะครับก็ต้องยอมรับว่าในฝั่งของตะวันตกเนี่ยนะโปรเจกต์ไม่ค่อยได้โดดเด่นเท่ากับตะวันออกสักเท่าไหร่นะครับแต่เหมือนล่าสุดจะมีโปรเจกต์เด่นๆเข้ามาปรากฏเหมือนกันนะครับนั่นก็คือโครงการมอเตอร์เวย์นะฮะบางใหญ่กาญจนบุรีนะครับอัดงบไปกว่า 4 ล้านเลยนะแก้ปัญหารถติดครับอันนี้เนี่ยพูดแบบไม่ได้อวยนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าในรัฐบาลชุดก่อนเนี่ยก็มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานค่อนข้างเยอะมากๆจริงๆซึ่งทำให้ไทยของเราเนี่ยนะครับโดดเด่นในฝั่งของการคมนาคมครับและการขนส่งในภูมิภาค CLMV อีกด้วยกล่าวคือถ้าไปเวียดนามแหมไปเมียนมาหรือว่าไปสปป.ลาวกัมพูชาเนี่ยนะครับโครงสร้างพื้นฐานไม่ได้แข็งแกร่งไม่ได้โดดเด่นเท่ากับบ้านเราเลยดังนั้นครับก็จะดึงดูดให้พวกโรงงานเนี่ยมาผลิตมาเปิดที่นี่ด้วยนะครับหากพูดถึงตัวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับหลายคนไม่ทราบนะครับว่าจังหวัดนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุดในประเทศไทยบ้านเราเลยนะฮะแถมนะครับมีชายแดนเนี่ยติดกับทางเพื่อนบ้านของเรานั่นคือตัวเมียนมาอีกด้วยครับซึ่งการมีพื้นที่ติดชายแดนเนี่ยหลายคนก็จะทราบอยู่แล้วนะครับว่ามันก็จะมีการค้าขายข้ามชายแดนแหละก็เป็นแหล่งเศรษฐกิจอันดับต้นๆเลยในฝั่งนี้แต่ถึงจะมีที่ดินมากมายขนาดนี้นะครับจำนวนคนในกาญจนบุรีเนี่ยก็ไม่ได้มากเหมือนกับที่อื่นนะฮะเพราะว่าพื้นที่ส่วนหนึ่งเลยนะฮะเป็นตกอยู่ในมือของทางกองทัพครับ อีกทั้งนะครับที่ดินส่วนใหญ่ในแถบนี้เนี่ยนะของประชาชนเนี่ยก็ไม่มีเอกสารสิทธิ์อีกด้วย แต่โดยทั่วไปโดยรวมแล้วนะครับจังหวัดนี้เนี่ยก็มีแหล่งทรัพยากรทางธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์นะครับเป็นแหล่งวัตถุดิบทางเกษตรกรรม และก็สินแร่ที่สำคัญด้วย มีแรงงานเนี่ยจำนวนมากนะครับเข้ามาจากทางเพื่อนบ้านแล้วก็มีเยอะฮะแต่ถ้าเราดูเรื่องของตัวแผนที่จริงๆเนี่ยกาญจนบุรีเนี่ยไม่ได้ไกลจากกรุงเทพมหานครเลยนะครับหรือว่าระยะทางเนี่ยเดินทางประมาณชั่วโมงกว่าก็จะถึงแล้วนะฮะแต่ถ้าวันนี้เนี่ยครับมันมีเรื่องของตัวมอเตอร์เวย์มาทำให้การเดินทางเนี่ยจะยิ่งเร็วกว่าเดิมครับดังนั้นเนี่ยหากเราดูจังหวัดกาญจนบุรีโดยรวมนะครับมันก็ค่อนข้างโดดเด่นนะเรื่องของพื้นที่นะครับเรื่องของสินแร่นะฮะเรื่องของการท่องเที่ยวที่ใกล้กรุงเทพมหานคร และถ้าใครไปแถวนั้นเนี่ยก็จะรู้ด้วยว่ามีร้านอาหารดีๆ แบบสวยๆคาเฟ่เจ๋งๆเนี่ยอยู่กันเยอะเลยนะครับจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยก็ถือว่าติดอันดับ top ๆนะครับก็เรื่องที่บอกฮะมันใกล้กรุงเทพถูกไหมคนกรุงเทพก็มาเที่ยวได้ง่ายก็เลยรายได้เนี่ยเป็นหลักหมื่นล้านเลยครับแต่ที่สำคัญกว่านั้นนะครับในระดับของภูมิศาสตร์ขนาดใหญ่ขนาดกว้างระดับ global ระดับประเทศเลยเนี่ยนะครับกาญจนบุรีเนี่ยติดกับเมียนมานะแล้วก็มีโครงข่ายสำคัญอย่างเช่นการเชื่อมโยงไปยังท่าเรือทวายครับในอดีตเนี่ยหลายคนจะได้ยินว่าเอกชนของไทยนะครับไปทำโปรเจกต์ทำโครงการกับทางรัฐบาลเมียนมาเนาะตรงท่าเรือทวายตรงนี้นะครับหากในภูมิศาสตร์ภาพใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างเหมาะเลยนะฮะเพราะปกติแล้วนะครับท่าเรืออันดับต้นๆของไทยเนี่ยก็คือท่าเรือตรงแหลมฉบังคือตรงนี้นะครับแล้วก็จะเอาขนของลำเลียงเนี่ยฮะมาส่งในฝั่งของ Eastern Seaboard นะครับในฝั่งของภาคตะวันออกนั่นเองนะแต่ว่าถ้าสินค้าเนี่ยนะครับที่หลั่งไหลเนี่ยมาจากฝั่งของแบบตะวันออกกลางนะครับฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ยนะครับแหมจะไปอ้อมตรงข้างล่างประเทศไทยเนี่ยนะครับช่องแคบมะละกาเนี่ยค่อนข้างใช้เวลาเลยนะครับแต่ถ้ามา drop มาวางตรงท่าเรือทวายตรงนี้เนี่ยนะครับแล้วก็เชื่อมตรงกาญจนบุรีแล้วก็มีมอเตอร์เวย์เนี่ยนะครับแปลว่าการลำเลียงทางบกเนี่ยมันส่งทำให้สินค้าจากทางนี้เนี่ยต้นทุนต่ำกว่าถูกกว่า และก็รวดเร็วกว่าด้วยครับและมากกว่านั้นนะครับพอโครงสร้างพื้นฐานของไทยเราเนี่ยที่แบบเชื่อมโยงทั้งหมดแล้วนะครับมอเตอร์เวย์ทางฝั่งตะวันตกก็เชื่อมโยงไปมอเตอร์เวย์ฝั่งตะวันออกรวมถึงเชื่อมไปยังเพื่อนบ้านของเราเช่นกัมพูชานะครับหรือทางสปป.ลาวหรือเวียดนามได้ด้วยเนี่ยนะฮะรวมถึงมีรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเห็นไหมฮะว่าคมนาคมตรงนี้มันค่อนข้างแน่นปึกเลย ซึ่งยุทธศาสตร์ของประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับภูมิศาสตร์ของเราค่อนข้างเหมาะกับการเป็น hub ในตัว CLMV อยู่แล้ว ด้วยอยู่ตรงกลางด้วยไม่พอครับการคมนาคมก็ยังดีขนาดนี้หากดูจากรูปจะเห็นภาพนะครับว่าท่าเรือทวายตรงนี้เนี่ยมันก็จะเชื่อมในฝั่งของอินเดียนะครับตะวันออกกลางนะครับที่ส่งพวกพลังงานน้ำมันกันมาเยอะอยู่แล้วนะถ้ามัน drop ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็จะขึ้นไปถูจีนสบายแล้วก็เข้าไทยก็สะดวกนะครับไม่ต้องไปอ้อมแหลมช่องแคบมะละกาข้างล่างตรงนี้นะครับไม่ต้องผ่านสิงคโปร์เลยฮะแต่โปรเจกต์ทวายเนี่ยนะครับก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงทางของการเมืองของเมียนมาพอสมควรทำให้ภาคเอกชนไทยเนี่ยก็ต้องถูกขอยกเลิกสัญญาสัมปทานตรงทวายด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางญี่ปุ่นกับไทยเนี่ยก็ต้องตั้งใจทำโครงการนี้ให้เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าพอมีการเปลี่ยนแปลงเชิงการเมืองเนี่ยก็มีคู่แข่งรายใหม่เข้ามานั่นคือจีนนั่นเองนะเขาก็สนใจในการทำท่าเรือตรงนี้เหมือนกันนะครับอย่างที่รู้กันนะครับว่าโครงการท่าเรือน้ำลึกทวายอันนี้เนี่ยเป็นโครงการสำคัญนะครับระดับภูมิภาคเลยนะและไทยของเราเนี่ยมีส่วนได้ส่วนเสียเป็นอย่างมาก มันจะพลิกโฉมนะครับทิศทางโลจิสติกในภูมิภาคนี้ด้วยซ้ำครับและในอนาคตนะครับเมื่อเศรษฐกิจจีนกับเศรษฐกิจอินเดียเนี่ยเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆจะเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 ในอนาคตก็ได้นะครับทำให้เกิดการค้าขายในบริเวณตรงนี้เยอะมากทั้งทางของมาสู่อินเดีย แล้วขึ้นตรงค้าขายกับจีนทางนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ปัจจุบันนะครับก็มีพวกห้างต่างๆนานามาเปิดนะฮะ เช่นพวกกลุ่มเซ็นทรัลก็มีนะ เช่นตัวไทยวัสดุนะครับ ห้างสรรพสินค้าตัวโรบินสัน แล้วก็พวก Global House อะไรก็มาเป็นต้นนะครับทำให้ที่ดินเนี่ยราคาจาก 1 ล้านพุ่งถึง 20 ล้านต่อไร่เลยนะ ปัจจุบันนะครับถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องการเวนคืนที่ดินในแถบนี้นะ แต่ว่าก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เตรียมเปิดให้ใช้ปลายปีนี้แล้วด้วยนะฮะ และจะใช้ฟรีด้วยครับระยะทางรวมของเส้นนี้อยู่ที่ 96 กิโลเมตรนะครับ ถ้าขับเร็วๆเนี่ยทำความเร็วได้เนี่ยไม่ถึงชั่วโมงก็ถึงแล้วและตอนนี้เนี่ยคืบหน้าไปกว่า 91.8% แล้วนะฮะ แล้วก็ใช้สำเร็จทุกรูปแบบเลยนะครับในปี 2568 หรือว่าอีก 2 ปีข้างหน้าครับ แล้วก็จะมีตัวจุดพักระหว่างทางเนี่ยหลายแห่งเลยนะฮะ ก็คล้ายๆกับทางภาคตะวันออกที่มีด่านพานทองตรงนั้นนะครับแต่ถ้าหากมองดูภาพรวมจะเห็นภาพว่าทางตะวันตกเนี่ยครับก็จะดูคึกคักขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะใครมีบ้านแถวฝั่งตะวันตกเนี่ยครับก็จะเดินทางไปยังฝั่งเมืองกาญได้ง่ายขึ้นนะครับผ่านมอเตอร์เวย์แค่ไม่ถึงชั่วโมงเองก็ถึงเมียนมากันแล้ว หรือแม้กระทั่งคนทางเมียนมาเนี่ยก็มาเที่ยวในฝั่งนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งการมาของมอเตอร์เวย์เนี่ยไม่ใช่ส่งผลกระทบด้านขายอุตสาหกรรมการขนส่งนะครับในฝั่งการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะค่อนข้างบูมได้มากขึ้นเหมือนกันนะอย่างที่บอกไปว่าแถวกาญเนี่ยก็มีร้านที่สวยมากันเยอะแล้วนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับบ้านแถวนี้เนี่ยก็เริ่มบูมกันขึ้นมาแล้วนะฮะราคา 3.39 ล้านบาทเนี่ยก็เริ่มให้เห็นครับประมาณ 3 ล้านกว่าก็เป็นเจ้าของบ้านแถบนี้ได้แล้วนะครับนี่ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับและขอเวลา1วินาทีนะกดติดตามช่องให้ถึง 1 ล้านซับไปเลยครับสำหรับที่ตามอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกนะฮะหรือว่าเป็นสัมมนานะครับก็กดข้างล่างนี้นะมีลิงก์สัมมนาเรื่องของการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็สัมมนาเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายนะใครมีที่ดินเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ มาหาวิธีว่าจะทำมูลค่ากับมันอย่างไรให้เติบโตเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับคนสอนนั่นก็คือพี่เม้งนะมีประสบการณ์ทำแนวราบนะครับมากว่า 20 ปีนะครับแล้วก็สนใจกดไลค์ข้างล่างนะแล้วคุณทุกคนนะฟังจบเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับมีที่ดินนะครับอยู่ต่างจังหวัดพ่อแม่ซื้อเอาไว้ให้ไม่รู้จะทำอะไรดีผมเชิญพี่เม้งนะครับอนพัฒน์พูลสวัสดิ์ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการกับอสังหาริมทรัพย์นะครับประสบการณ์ยาวนานกว่า 20-30 ปีเลยนะฮะแล้วก็มีโครงการผ่านมือเนี่ยนับแสนล้านบาทเลยครับ
เริ่มต้นจากการที่อยู่บริษัท AP ไทย หลังจากนั้นก็มาอยู่บริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชน 2 บริษัทนี้อยู่กันมาก็ร่วม 20 ปี ที่อยู่ในวงการอสังหาณปัจจุบัน
ข้อนี้บอกใครบ้างใช่ไหม
ข้อนี้เหมาะกับคนที่มีฝันครับ ฝันอยากจะพัฒนาโครงการ อยากจะสร้างโครงการ 2 คือคนที่มีที่ดินอยู่แล้ว และนำมาพัฒนาโครงการและขาย ส่วนที่ 3 ก็คือผู้รับเหมาที่ทำงานก่อสร้างอยู่แล้ว แต่อยากเป็นเจ้าของโครงการ นี่คือ 3 คนที่ผมคิดว่าควรจะเข้ามาเรียน วันนี้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยมีความสนใจอสังหานะครับหลายรูปแบบบางคนอาจจะซื้อปล่อยเช่า บางคนอาจจะมีต้นทุนมาจากที่ครอบครัว หรือตัวเองลงทุนซื้อที่ดินเอาไว้แล้วมาพัฒนา ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้หมดนะครับ แล้วก็ทุกวิธีด้วย มันจะค่อยๆพัฒนาไปเป็นรายได้ แล้วคุณจะเป็นเจ้าของโครงการที่ไม่ใช่ทำแล้วขายไม่ได้
และเนี่ยก็เป็นสัปดาห์หนึ่งที่จัดเต็ม 4 วันเลยนะครับก็คือจะมีลิงก์ไลน์ข้างล่างนี้เนี่ยมาแอดไลน์แล้วก็มาสอบถามข้อมูลของสัมมนาได้เลย